เดี๋ยวเสกข้าวเหนียวมา
อันสีเหลืองมากิน
โอ้โหพริกสดๆครับนี่
พ่อก็พูดว่า
โอ้โห เดี๋ยว เนี่ยพริกสดๆเลย กินข้าต้นเลยครับนี่ อันนี้แบบเฮ้ย ตดทำไมอ่ะ อันนี้แบบเปรี้ยวนะร้อนๆ
ว่าพี่พูด
โอ้ น่ากิน
เอาดู
พ่อก็บอกใส่ข้าวเหนียวมา
เดี๋ยวเสกข้าวเหนียวมา พอเสกข้าวเหนียวเสร็จปุ๊บเรียบร้อยได้มาเลย <coughs> ห่อหนึ่ง แต่ว่ามัก บักพริกแต่ว่าบักพริกช่วงนี้ก็ บ่ได้รดน้ำ อู้เผ็ดดีขนาดบักพริกผมพี่น้องเลย เหนียว เอาติม อันนี้แบบไม่เปรี้ยวลูกอันนี้อร่อย ติมมานี่มานี่ข้างๆพ่อนี่ ดู
แซ่บค่ะ กินข้าวเหนียวนำ ข้าวเหนียวเสกมาเด้ออีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้ตัดต่อเลย
ยกมา
ไปกินปิ้งไก่ผมก่อนแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวมา
พ่อก็กินพริกก็โชว์ก็เผ็ด
ใช่เหรอ
พริกสีแดง
ไอ้ยัง อ๋อ
ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว
เบิ้ง
อันสีเหลืองมากินได้ปะ ฮะ กินได้ปะพ่อ แล้วพ่อไม่กิน เฮลิคอปเตอร์
ได้แต่มันเผ็ดไง
แบบไหนไม่เปรี้ยวมั่ง
เบิ้ง แบบนี้ไม่เปรี้ยว
ไหน นี่เหรอ ตก พี่น้องพี่น้อง
ยันบ่เสื้อมากินอยู่ใต้ต้นมะพริก เป็นไง เป็นไง เนี่ย เบิ่งพี่น้องมือ โอ้โห เผ็ด
อิ่มแล้ว
กินมันเข้าไป โอ้ย แซ่บอยู่พี่น้อง
ใครมันมาทำต้นพริกเนี่ย พ่อ ใครมันมาทำ
จะมาไก่มากินด้วย ของแซ่บ ไส้กรอก <coughs> คู่กับพริก พริกหน่วย นี่ คัก